สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถยนต์ที่ดีที่สุดสำหรับคนรักรถในประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าสุดหรูรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในตลาดโลก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก ดีปาล เอส ศูนย์ เจ็ด รถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล สองพันยี่สิบหก ดีปาล เอส ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยเส้นสายที่คมชัดและโฉบเฉี่ยว ตัวถังถูกออกแบบให้ดูเรียบหรูแต่มีกลิ่นอายสปอร์ตทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัวช่วยเพิ่มความดุดันและความเป็นเอกลักษณ์ เส้นข้างตัวรถออกแบบให้ไหลลื่นสอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ยาวที่ทำให้รถดูหรูหรามีมิติ ภายในห้องโดยสารของ ดีปาล เอส ศูนย์ เจ็ด ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เน้นความสะดวกสบายและหรูหราเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระผู้โดยสารได้อย่างดีเยี่ยม คอนโซลกลางมาพร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ที่รองรับทั้งระบบความบันเทิง การนำทางและการควบคุมฟังก์ชันหลักของรถ ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างราบรื่น ภายในยังมีระบบไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามต้องการเพื่อเพิ่มบรรยากาศในขณะขับขี่ ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก ดีปาล เอส ศูนย์ เจ็ด ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่ให้แรงบิดทันใจและการเร่งความเร็วที่น่าประทับใจ แบตเตอรี่ความจุสูงช่วยให้วิ่งได้ไกลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งมากกว่า หกร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและการเดินทางใกล้อย่างสะดวกสบาย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งเพื่อให้ความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่สูง แม้บนถนนที่ขรุขระ ดีปาล เอส ศูนย์ เจ็ด ยังคงให้การควบคุมที่มั่นใจและความนุ่มนวลที่เหนือระดับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับการกระจายแรงบิดได้ตามสภาพถนนและการขับขี่ ทำให้เหมาะทั้งกับการขับในเมืองและการลุยทางไกล เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ เพราะมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง อาทิระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมไปถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การถอยจอดและการขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้ และปรับการตอบสนองของรถให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ได้แบบส่วนตัว พร้อมทั้งระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ทำให้รถคันนี้สามารถอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก ดีปาล เอส ศูนย์ เจ็ด ถือเป็น เอส ยู วี ไฟฟ้าที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำอนาคตได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการรถครอบครัวหรูหราและผู้ที่ชื่นชอบความสปอร์ตทันสมัย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบหก อย่างแท้จริง ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์และอยากอัปเดตข้อมูลรถใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่พลาดทุกรีวิวใหม่ๆแล้วพบกันอีกครั้งในวิดีโอถัดไป ขอบคุณที่รับชมครับ